ถึงตาของฉันบ้าง ฉันจะกลายเป็น กะหรี่ที่สวยที่สุดในเมืองนี้ให้ดู <laughs> ดูสิฉันเป็นหมอย่าตอนนี้ฉันเป็นโจรสลัด ย่าฉันเป็นทหาร อ้อฉันเป็นม้า <laughs> ตอนนี้ฉันเป็น ฉันจะตามดูนายไอ้ดำ ไอ้ดำ ไอ้ขาว
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้
อย่าต่อต้านอย่าต่อต้านกล้าจูบกูวะอย่าต่อต้านอย่าต่อต้าน
โอ้โอ้ใจ โอ้โอ้ โอ้ไม่โอ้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 ไม่โอ้โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้แย่แล้ว
เฮ้ยพ่อหนุ่ม
เออ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เอ้ยอย่ามาใกล้กู
ไอ้ขาว ไอ้ดำ ชิ ฉันว่าน่าจะพอได้แล้วนะ กูว่าพอแล้วล่ะ
มันต่อยังไงวันเนี้ยฮะโอ้โห
ให้แดง
มันทำไมมันยากจังเลยวะ ไม่มันยากอย่างนี้วันเนี้ยฮะทำไมมันยากอย่างนี้เอ้ย
นายไม่รอดแน่
ทำไมไม่ได้
ฮะ
ฮะ
โอเคฉันจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคือตอนนั้นฉันเจอร่างศพอยู่ที่ห้องเตาปฏิกรณ์และใช่ห้องนั้นมันมีท่อให้ฆาตกรมุดลงไปได้แล้วก็ขึ้นมาฆ่าแล้วก็มุดหนี ไปอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นแผนที่ชาญฉลาดมากและใช่คงไม่มีใครแล้วล่ะที่จะมาเป็นฆาตกรได้นอกจากไอ้นั่นใช่นายเข้าใจฉันพูดคือฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าแต่มีใครสงสัยคนอื่นไหมนี่มัน easy mode นะให้ตายสิมีใครมีข้อมูลบ้างไหม <laughs> แน่นอนอยู่แล้วพวกเราสามารถหวานกันได้ตลอดเวลาใช่ไหมจ๊ะตัวเอง <laughs> เรามาสนุกกันดีกว่า
ฮะ นายไม่รอดฉันแน่แน่
นี่มันอะไรอุ๊ยขอโทษที โอ้ my god พวกนายดูนี่สิฉันชอบผู้ชายที่แข็งแรงนะมีใครอยากจะมาสนุกกับฉันไหมดูตูดฉันสิ <laughs> หยุดนี่คือการเงินส่งปล้นมาซะ นายไม่ส่งมาแล้วก็ฉันจะฆ่านายอย่างทารุณกรรมขอโทษนะฉันคงไม่มีที่ให้นายหรอก <laughs> นั่นนายคิดว่านายกำลังจะไปไหนทำไมพวกนายถึง ฉันคงไม่มีทางเลือกจริงๆสินะ ฉันคงต้อง โอ้ไงสีส้มสบายดีปะ เดี๋ยวฉันค่อยโหวตแดงละกัน โอ้ไม่นะฟ้าโอ้ไม่ใครเป็นคนฆ่านายบอกฉันมา โอเคพวกมึงมานั่งฟังกูแถก่อนนะคือกูไม่เป็นคนฆ่าเว้ยคือกูเดินมาแล้วก็เห็นมันตายอยู่แล้วอาจจะคนอื่นก็ได้มันฆ่าก็หนีไปไงล่ะไอ้เชื่อฉันสิฉันไม่โกหกพวกนายหรอกนะเชื่อฉันเถอะนะ ไอ้ส้มมันเป็นฆาตกร เฮ้ย ไม่มีใครสามารถจับฉันได้หรอกนะ โดดลงท่อไปโอ้
โอ้ ข้าว่าอี
กูต้องประจาน โอ้ยฟ้านายเห็นสีเหลืองบ้างไหมอ๋อ เลสมาสนุกกันดีกว่า นายไม่มีทางจับฉันได้หรอกนะไอ้ฟ้าฉันจะไปกดปุ่ม report ละ ฉันเห็นน้ำเงินฆ่าเหลืองต่อหน้าฉันเลยมันนี่แหละที่เป็นฆาตกร นายเป็นคนฆ่าแล้วก็กด report เองหรือเปล่าไอ้แดง เออใช่สีเขียวพูดมีเหตุผลนะ ฉันเกลียดพวกแกว่ะ ดำไอ้ขาวเป็นฆาตกรเขาเป็นคนฆ่าทุกคนเขาฆ่าทุกคนเลย เขาเป็นคนทำเขาเป็นฆาตกรเขาฆ่าทุกคนเลย
แบล็ก นายพร้อมที่จะทำมันหรือยัง นายไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจะช่วยทุกคนเอง ฉันจะจัดการไว้และให้นายไปกดปุ่ม report พวกเราจะได้ชนะ เรามาปิดเกมนี้กันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนายทำอะไรไอ้ดำนายทำอะไรไม่
แทงเข้าไปแทงเข้าไปอย่าหยุดแทงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายแทงไปนั่นแหละ
โอ้ยกูตายก็ได้
นายรู้ไหม ฉันว่าพวกเราเป็นทีมที่ดีนะ แล้วเราควรจะเอายังไงต่อดีล่ะใช่ พวกเราไม่ต้องทำอะไร
<laughs>